ยอยอสวัสดีครับ นี่มาตบไก่กันนะครับ ไก่จิ้มน้ำปลานะทุกคน
Sean on the beat.
บอกไปกี่รอบเวลาแรปให้ฟัง beat แหกปากพามยืนแรปพูดมากสกามฉีกเปิดมาสี่บาร์แรกคำกูคมถ้าเดินชนคงตาปิด เพลงมึงดีจัดคนฟังแล้วเขาไม่กลับมาฟัง อีกมึงฟังดิเพลงกูหลอนหู เหมือนวิญญาณที่ตามติดแรงกูเหลือจัดเหมือนกับเสือกัด ในทาง beat ชื่อมึงลกจัดกูเอาปากกาไปตามขีด ถ้ามึงรั่วมาก ก็เอาสมองมึงไปซ่อมซ่อมแต่กูไม่เก่าหรอกก็เจอได้ถ้าเกิดมึงคล่องคล่อง ไม่มียาม้ามีแต่บ้องบ้องที่มึงเป็นเด็กเหี้ยก็เพราะว่าแม่มึงเกิดในซ่องซ่อง มึงก็แค่ขยะยังทำตัวไม่ดีแรปไม่ตรงจังหวะยังทำตัวไม่ดี บ้องมึงรัวจัดยังทำตัวไม่ดีแล้วมึงก็อย่าทะลึงสัตว์กูมีกล้วยให้ฟรีมึงก็แค่ขยะยังทำตัวไม่ดีแรปไม่ตรงจังหวะยังทำตัวไม่ดีบ้องมึงรัวจัดยังทำตัวไม่ดีแล้วมึงก็อย่าทะลึงสัตว์กูมีกล้วยให้ฟรีตอนกูพ่นคำต้องให้แม่มึงมาช่วยหยุดฝังศพห้องและเอาป้ามึงมาช่วยขุด ขนาดกูดูดบ้องยังชวนย่ามึงมาช่วยจุด ถ้าเกิดมึงขัดข้องก็เอาหน้ามึงมาช่วยเป็นโชว์เสี่ยวทำดูดบ้องออกเพลงโถไอ้น้องมึงยังเด็กเกินไปอ๋อมึงยังเด็กน้อยแต่เจ็บเยอะเพราะเจอกูที่มันเก่งเกินใครกูโหดเกินแบบว่าหลบทีพี่จะเดินน้องมึงหลีกทางถ้าขวางหน้าราชสีห์ก็อาจจะฉีกกวางแบบว่าบีดมาครับกูเจ็บยิ่งกว่าฉีดยาอ๋อ แล้วก็คงไม่ลูกมึงทำได้อย่างเดียวคือช่วยแม่มึงกรีดยาง โถไอ้ควยเอ้ย ก็ไม่อยากจะสุดอะไรมากนะ นี่แค่รอบแรก รอบต่อไปก็คงไม่เจอกันแล้วแหละ
ฮะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้มึงแรปเลยเหรอ ไอ้สัตว์กูนึกว่าพระสวดมนต์ แรปจริงๆนึกกูแรปให้ดูไอ้เหี้ย เปิดมาตาแรกก็ได้เจอกับเด็กช่างคำของมึงมันยังไม่เด็ดแต่คำกูเผ็ดกว่าเจ็ดชาติกูว่ามึงพลาดที่ได้มาเจอบรมมาครูรามมึงก็เศษกระดาษกระโตกกระตากที่อยากจะเทียบกับคนอย่างกูยังไม่ได้เสี่ยวกูทำมึงเสี่ยวจนเยี่ยวเลอะพ่อมึงคงยังไม่ได้สอนว่าอย่าไปเที่ยวไปเทียบเนอะหยุดพยองและอย่าจ้องหองตุ้มหัวสมองมึงด้วยสมองอาการของมึงมันคล้ายกับหลอนผู้ชมแม่งขำเพราะเฮียเบ้อระดับมึงมันคงเป็นระดับง่ายกล้ามกูไม่ใหญ่หรอกแต่ต่อยพ่อมึงหลับได้อะโทษทีครับพี่พอดีน้องไม่ถนัดพ่ายแพ้กูมึงอย่าร้องหน้าไอ้สัตว์อยากเจอของจริงกูจัดให้โปรไฟล์มึงขำดีใส่เสื้อขาวอยู่เวสไซต์ถ้าไม่แหกตาดูดีๆกูนึกว่าห่านใส่เน็กไทมึงเคยได้เช็คไหมกี่ศพแล้วที่กู save ไว้แล้วมึงว่าไงล่ะครับคุณพี่รับลูกตะกั่วสักเม็ดไหม น้ำที่มันเชี่ยวกูสวนกระแสมาเทียบท่ากล่าวเอ่ยว่าจากำชับว่าเฮ้ยไอ้น้องอย่าเปรี้ยวมากมึงบอกมึงเสี่ยวเรียนช่างแล้วเฟี้ยวมากแต่มึงกระโปกกระติบข้าวเหนียวเสี่ยวอยากจะเฟี้ยวแต่เคี้ยวลาบไอ้สัตว์ เจอกูอ่ะมึงคงได้ตายก่อนบ่ายตะวันรุ่งสไตล์มึงน่าเบื่อเพราะมันคล้ายเหมือนพระกำลังพูดโปรกูแยบซ้ายตำหน้ามึงพังมุ่นแล้วกูไม่อยากจะด่ามึงมากเพราะกูไม่อยากทำร้ายคนไม่มีทางสู้ไอ้สัตว์